สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเหรียญทองนะคะ นี่เลยหนูมีสินค้างาน พี ยู baoji นะคะ baoji เป็นสินค้าขายดีนะคะ เข้าเพิ่มเติมค่ะลูกค้า ตัวนี้รุ่นแรก พี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ สีดำค่ะ สีที่สอง พี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี coffee นะคะ พร้อมส่งเลยตั้งแต่ไซส์เริ่มไซส์ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ นะคะ ราคา แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ตกคู่หนึ่งนะคะ คู่ละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่รุ่นนี้ พี เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง จะเป็นหน้าผ้านะคะ พร้อมส่งเหมือนกัน งานเย็บขอบด้านนี้เลยนะคะ เป็นงานพร้อมส่งสีดำ แล้วก็สี น้ำตาลนะคะ พร้อมส่งเลย สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่ นะคะ เป็นงานค้าไซส์แบบนี้เลย แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท พร้อมส่งค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่น พี เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม สีน้ำตาลค่ะ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่ อันนี้จะเป็นงานพื้นนุ่มใส่สบายนะคะ แบรนด์ baoji เนาะ พร้อมส่งเลยเย็บขอบด้านนี้ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาททุกแบบเลยนะคะ แล้วก็ต่อกันที่รุ่นนี้ พี เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ สี coffee ค่ะ นี่ปั๊มงาน baoji แบบนี้นะคะ พร้อมส่งเลย ต่อไป พี เอ็ม พี เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ สีน้ำตาลค่ะ นี่ อันนี้มีน้ำตาลแล้วก็มีสีดำนะคะ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ เหมือนกันพร้อมส่งเลย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ชุดหนึ่งเป็นงานยกชุดสีล้วนนะคะ ตกชุดละ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ได้ไปหกคู่เลย แล้วก็ พี เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ สี coffee พร้อมส่งเลย อ่ะมี coffee มีดำแล้วก็มีน้ำตาล หนึ่งศูนย์ห้า มีครบสีเลยนะคะ ตอนนี้คือเข้าครบทุกรหัสเลยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก จะเป็นหน้านี้นะคะ สีดำค่ะ พร้อมส่ง แล้วก็ coffee ค่ะ มีดำมี coffee อีกหนึ่งสีคือสีน้ำตาลนะคะ นี่สนใจสั่งซื้อได้เลยไปพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสั่งกันเข้ามาได้เลย ตอนนี้สินค้าพร้อมจัดส่งแล้วนะคะ นี่ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวลงภาพสินค้าเพิ่มไว้ให้นะคะ ขอบคุณนะคะ